รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย โปรดกดไลค์และ Subscribe ช่องพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเราอีกครับผมที่ช่อง Temco เอ พี Channel นะครับผม และกลับพบกับรายการ
ข่าวสั้นเรื่องดังประจำสัปดาห์
ข่าวสั้นเรื่องดังประจำสัปดาห์นะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาดูในเรื่องของมลภาวะไมโครพลาสติกนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้แพร่ไปถึงส่วนยอดของเขาเอเวอเรสต์แล้วนะคะ ปัญหาการปนเปื้อนของอนุภาคพลาสติกที่เล็กกว่า ห้า มิลลิเมตร หรือไมโครพลาสติกในสิ่งแวดล้อมนะคะ ได้ลุกลามไปทั่วทุกมุมโลก โดยล่าสุดครอบคลุมถึงจุดลึกที่สุดของมหาสมุทรและจุดสูงสุดบนหลังคาโลกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ ทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยพลีมัธของสหราชอาณาจักรตีพิมพ์รายงานวิจัยในวารสาร One Earth นะคะ โดยระบุว่าตรวจพบมลภาวะของไมโครพลาสติกบนเขาเอเวอเรสต์เป็นครั้งแรก ซึ่งอนุภาคพลาสติกเหล่านี้ถูกพบอยู่ในหิมะที่ระดับความสูงมากที่สุด แปดพันสี่ร้อยสี่สิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ห่างจากยอดเขาเพียง สี่ร้อยแปด เมตรเท่านั้น ก่อนหน้านี้มีการค้นพบชิ้นส่วนพลาสติกขนาดจิ๋วที่ด้านล่างสุดของร่องลึกก้นมหาสมุทรมาเรนามาแล้วนะคะ โดยพบตรงจุดที่ลึกถึง สิบเอ็ด กิโลเมตรจากผิวน้ำ คาดว่าเป็นเศษพลาสติกที่ย่อยสลายและแยกตัวออกจากแพของขยะชิ้นใหญ่ ก่อนจะจมลงสู่ก้นทะเล ดอกเตอร์อิโมเจน เนปเปอร์ ผู้นำทีมวิจัยบอกว่าได้เก็บตัวอย่างน้ำ เก้าร้อย มิลลิลิตร จากลำธารสายต่างๆ บนเขาเอเวอเรสต์มาทั้งหมด แปด ตัวอย่าง และได้เก็บหิมะปริมาณ สามร้อย มิลลิลิตร จากจุดต่างๆของเขามาทั้งสิ้น สิบเอ็ด ตัวอย่างด้วยกัน ซึ่งผลวิเคราะห์พบว่ามีไมโครพลาสติกปนเปื้อนในตัวอย่างหิมะทั้งหมดที่เก็บมา และยังพบการปนเปื้อนในลำธารสามสาย ตำแหน่งที่พบมลภาวะจากไมโครพลาสติกปนเปื้อนอยู่หนาแน่นที่สุดได้แก่บริเวณ เอเวอเรสต์ เบสแคมป์ อี บี ซี ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่บรรดานักปีนเขาใช้เตรียมตัวก่อนขึ้นพิชิตยอดเอเวอเรสต์ ทำให้พื้นที่ดังกล่าวมีกิจกรรมของมนุษย์เกิดขึ้นมากที่สุดไปด้วย ทีมผู้วิจัยพบไมโครพลาสติกที่ อี บี ซี ในปริมาณโดยเฉลี่ย เจ็ดสิบเก้า อนุภาคต่อหิมะ หนึ่ง ลิตร ส่วนไมโครพลาสติกที่พบใกล้กับจุดสูงสุดของเอเวอเรสต์นั้นอยู่ในปริมาณโดยเฉลี่ย สิบสอง อนุภาคต่อหิมะ หนึ่ง ลิตร ชิ้นส่วนไมโครพลาสติกที่พบบนเขาเอเวอเรสต์ส่วนใหญ่มาจากเส้นใยสังเคราะห์จำพวกโพลีเอสเทอร์และอะคริลิก ซึ่งใช้ทำเสื้อผ้าของใช้ที่จำเป็นสำหรับการปีนเขา นอกจากนี้การเดินไปมารอบๆเพียง ยี่สิบ นาที การซักผ้าหรือการเปิดขวดพลาสติกเพียงชั่วขณะ ก็สามารถปลดปล่อยอนุภาคไมโครพลาสติกให้ออกมาปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมได้แล้ว แม้นักวิทยาศาสตร์ยังจะไม่ทราบชัดเจนว่าไมโครพลาสติกเป็นอันตรายต่อร่างกายของสิ่งมีชีวิตและระบบนิเวศหรือไม่ แต่ก็เป็นการดีที่เราจะต้องระมัดระวังป้องกันไว้ก่อน โดยหยุดยั้งมลภาวะของไมโครพลาสติกไม่ให้แพร่กระจายออกไปมากกว่านี้
Audio Jungle.